เอาแล้วปลายี่สกเข้าแล้วครับ ตัวเล็ก ถ่ายถ่ายให้ตัวเองไม่ได้ถ่ายคนอื่นก็ได้วะ <laughs> โอ้สงสงสัยเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันไปสก กระโดดให้เห็นเลย <laughs> ผมเอง ผมเองมาตกกระดีครับ ไก่ชน ครับ ตัวเขียวหัวแดง วันนี้ เช้ามาถึงเที่ยงถึงบ่ายแดดไม่ออก ตกยังไงก็ไม่กิน ก็เลยมานั่งดูเขาลงหน้าดิน
เออไปตก
ค่อยลากขึ้นกับปลา ลากขึ้น เอาไหม เอาไหม
โอ
เอาเอาเลย
้ยี่สกครับยี่สกตัวนี้ไซส์สวยเลย ตัวนี้ไฟสวยไฟสวย ไล่ปลาให้ ให้พี่น้องได้ชมแล้วครับปลายี่สกไฟสวยเลยตัวนี้ ตัวนี้น่าจะ หลักโลขึ้นแล้วมั้งเนาะ
ได้อยู่
อ่า โอ้เมื่อกี้อันนี้เมื่อกี้โดดให้เห็นเลยเนาะ โอ้มันกดถ่ายไม่ทันเนี่ยเมื่อกี้
เอาไปเอาก็ปล่อย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอ
เอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก็ได้ตัวนี้
ไม่เป็นไร
มาลบมาลบ เอ้ย บักหูหนวก
ท้องมันจะเอาอยู่
อะไรเหรอ
ตกให้ใหม่ปะเยอะแยะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาให้ใจเย็น
โอ้น้องเขาเอาแล้วน้องเขาตกได้นะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดให้ป๋า
อ่า
ยากหรอก เรื่องอะไรแม่มา
เอาเอาเอาอีกแล้วอีกแล้วเอาดึงอีกแล้วคันคันที่สองครับคันที่สองดึงอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ดูครับน้องน้องเขาได้สกสามตัวล้วนๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวเล็กได้ตัวที่สามครับ สวยๆเลย อ่าคันคันคันแล้วคันก็คันพี่เขาก็
ไปเอา
คันนี้ก็ก็ดึงเลยครับ เมื่อกี้ก็ดึงอีกแล้ว
ไม่เป็นประเด็นน่ะติดแล้วน่ะนะ
โอ้ อยู่หรือเปล่าเนาะคันที่สอง ผมเองก็ยังว่าพี่น้อง กระดีไก่ชน วันนี้แห้ว ทุกครั้งที่มา ป่านนี้กลับแล้ว ได้โลกว่า โลกว่าสองโลได้ได้แล้วกลับแล้วป่านนี้ วันนี้มาแห้ว ก็ ถ่ายพี่ๆนะนะเขาลงแทนแล้วกัน <laughs>
มันมันติดแล้วหนาวขึ้นเลย
อ่า อ่าดูดูคันที่สองว่าพี่เขาจะขึ้นหรือเปล่า